สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆแล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ปุ๊นะคะ เมื่อวันอาทิตย์แม่ปุ๊ก็เกิดอาการมองภาพซ้อนนะคะ เขาก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมตื่นนอนมาแล้วเห็นภาพซ้อน เขาก็พยายามที่จะขยี้ตาแล้วก็ ปิดตาข้างเดียวมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอแม่ปิดตาข้างเดียวเนี่ยแม่ก็มองเป็นปกตินะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดมองสองตาพร้อมกันแม่ก็จะมีภาพซ้อน ปิดตาไม่ว่าจะข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่เป็นไร คราวนี้แม่เดินไปก็เหมือนชนประตูล้มบ้าง เขาก็ตกใจก็เลยมาเล่าให้ปุ๊ฟังนะคะ ปุ๊ก็พาแม่ไปหาหมอ ซึ่งตอนแรกปุ๊ก็คิดว่าอืมอาจจะเป็นที่แว่น เพราะว่า แม่ไม่ได้ตัดแว่นมานานแล้ว แล้วปุ๊คิดว่าอาจจะเป็นที่สายตาหรือว่าอะไร ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหญ่โต ก็พาเข้าโรงพยาบาลนะคะ ใน ในมหาชัยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ พอดีเข้าไปวันอาทิตย์ก็เป็น เป็นวันที่หมอก็หยุดเยอะนะคะ ก็จะเจอแค่หมออายุรกรรม แล้วก็ ก็ตรวจธรรมดา แล้วก็พาแม่ส่งไป ไปแผนกสายตานะคะ ก็ รอหมออยู่พักหนึ่ง หมอมาตรวจก็เจอต้อ ต้อกระจกทั้งสองข้างเลย ซึ่งปุ๊กก็ ตกใจ ตอนแรกก็ตกใจ ต้อกระจก มันร้ายแรงไหมอะไรประมาณนี้ หมอก็บอกว่าไม่เป็นไร ต้อกระจกก็เป็นได้ตามวัย ซึ่งก็ ไม่มีอะไรมาก จะผ่าตัดลอกต้อกระจกออกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้าลอกต้อกระจกไปแล้วภาพซ้อนของแม่ก็ไม่หาย เพราะฉะนั้นการที่แม่มองภาพซ้อนหมอทางสายตาบอกว่าไม่เกี่ยวกับต้อกระจก ซึ่ง หมออายุรกรรมก็ขึ้นมาอธิบายว่าเอออาการเนี้ยไม่เกี่ยวกับต้อกระจกนะ อาจจะเป็นทาง เส้นประสาทหรือว่าสมองอะไรประมาณนี้ ก็ ก็ให้รอวันหนึ่ง ให้วันจันทร์ให้หมอทางประสาทมาดูโดยตรง ซึ่งไม่เป็นไรปุ๊ก็เออให้แม่พักผ่อนไป วันจันทร์ก็หมอทางประสาทก็มาเช็คอาการก็ อยากให้เรา เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊ก็ไม่เข้าใจว่า เอ็ม อาร์ ไอ คืออะไรก็ เสิร์ช Google ดูก็ บอกแม่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เอ็ม อาร์ ไอ ออกมาอาจจะไม่มีอะไร ปุ๊ก็คิดแบบนี้ ช่วงที่แม่เข้าไป เอ็ม อาร์ ไอ ก็นานมาก ชั่วโมงกว่าๆ ปุ๊ก็นั่งรอใจจดใจจ่อมากเลยว่า อืม มันจะเจออะไร สรุป เอ็ม อาร์ ไอ ก็ ออกมาหมอก็มาอธิบายให้ฟังว่าเจอก้อนเล็กๆอยู่สองก้อน ซึ่ง ก้อนหนึ่งที่อยู่ตรงกรามเนี่ย มันจะเหมือนไปทับเส้นประสาทตาข้างขวาของแม่ ก็อาจจะทำให้ เกิดภาพซ้อนได้ ส่วนอีกเม็ดหนึ่งอยู่ตรงท้ายทอย หมอก็บอกว่าไม่น่าเป็นห่วงก้อนนั้น ซึ่ง อืม ปุ๊กก็ตกใจ จากเออต้อกระจกผ่านไปมาเจอ มาเจอเม็ดเล็กๆ ซึ่ง หมอทางประสาทก็ ก็โยนไปให้หมอทางศัลยกรรมทางสมองต่อ ซึ่ง อ่ะเราก็มีความหวังกับ กับหมอคนใหม่ละ พอหมอศัลยกรรมทางสมองมาบอกว่า เอาจริงๆเลยก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าคืออะไร คือเคสเนี่ยค่อนข้างยาก คือหมอเขาดูแล้วว่าเม็ดเนี่ยมันไม่น่า มันเล็กมากจนคิดว่ามันไม่น่ามาทำให้คนไข้เกิดอาการภาพซ้อนได้ ซึ่งตอนนี้ปุ๊กกับแม่ก็แบบเครียดแล้วก็กังวลมากแล้วสรุปมันคืออะไร จนทุกวันนี้ผ่านไปสามวันแล้ว สามถึงสี่วันแล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร สรุป มันก็ต้องย้ายโรงพยาบาล หมอก็ ถามเราว่าสะดวกที่จะไปรามาหรือว่าศิริราช อาจจะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ ใหม่ในเครื่องมือที่ ที่ดีกว่านี้ คือ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ภาพมันชัดกว่านี้ ซึ่งปุ๊กก็อ่ะโอเคจะมา รักษาต่อที่ศิริราช ก็กลับบ้านมา แม่ก็ตอนนี้แม่ก็เครียดมากเลย แม่บอกขอพักก่อนวันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ซึ่งปุ๊กก็โอเคตามใจแม่อยู่แล้ว เพราะว่าแม่เป็นคนไข้ เราเป็นลูกก็ได้แค่ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่ แล้วก็พาแม่ไปรักษา แล้วก็ดูแลกันไป ยังไงแล้วปุ๊กก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ ที่มาเยี่ยมแม่ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยแม่ถาม อาการแม่มาตลอด ตรงนี้ปุ๊กขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดอาการแม่เป็นยังไงปุ๊กก็จะคอยส่งข่าวเป็นระยะๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ